วันนี้เราจะมาแกงขี้เหล็กใส่ขาหมูกันนะคะ อันนี้เป็นขาหมูที่หั่นแล้วเลาะแล้วจ้า ใส่ลงไป คั่วให้สุกกับเครื่องเทศก่อนนะคะ ให้หอมๆค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ ใส่ลงไป ให้หอมค่ะ ถ้าเป็นอ่อมหมูเราก็ใช้เครื่องเทศประมาณนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื้อหมูเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ หอมแล้วหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำใบย่านางกัน น้ำใบย่านางอันนี้แม่อ๋อยคั้นเองสดๆ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาใช้เราก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งค่ะ หอมแล้ว นี่เด้อ น้ำใบย่านางที่แช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ อันนี้แม่อ๋อยคั้นเองเลยนะ เติมลงไป ใส่ถุงซิปนะคะ แล้วก็ล็อกตรงนี้แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เก็บไว้ได้นาน กินได้เป็นปีๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปเราก็รอหม้อเดือดจ้า เดือดแล้วจ้า ใบขี้เหล็กต้มแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย รอเดือดอีกครั้ง กรองน้ำปลาร้าใส่จ้า ใช้แบบนี้เลย เป็นเนื้อปลาร้านะคะ เรากรองค่ะ ใส่น้ำเดือดในหม้อนี่แหละนะ คนไปเลย กรองไม่ให้ก้างลงไปในหม้อนะคะ จนน้ำปลาร้าละลายหมด ให้เหลือแต่ก้างค่ะ ใช้เนื้อปลาร้ากับน้ำปลาร้าประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายเสร็จแล้วเราก็ได้ก้างของปลาร้าประมาณนี้ พอแล้วนะคะ หอม กลิ่นน้ำปลาร้า ชิมดูความเค็มสักหน่อย อะไรนะ ขมดี ได้ความขม ได้ความขมของใบ อะไรนะ ขี้เหล็ก สุดยอดมากนะคะ ผงปรุงรสจ้า น้ำปลา ผงนัวตามชอบ ไม่ชอบก็ใส่ ไม่ต้องใส่เด้อ พอแล้วนะคะ เติมต้นหอมแล้วก็พริกลงไป คลิปแกงขี้เหล็กใส่ใบย่านาง ใส่น้ำปลาร้าคลิปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมนะคะ อาหารบ้านๆ แสนอร่อย ไปทานด้วยกันจ้า